ก็ตอนนี้นะครับผมเราก็จะขึ้น heroic แล้วนะครับก็คือเหลืออีกดาวเดียวเท่านั้นเองใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้พี่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะถ้าพี่ถ้าทุกคนไม่กดเนี่ยเกมนี้พี่จะแจกนะก็สำหรับเกมแรกนะครับเราจะ เอาเล่นชัวร์ดีกว่าเล่นก๊อกสิบแปดอุ้ยเล่นแดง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  เรามากับ OHVER ด้วยนะครับเกมนี้ แต่งตัวก็แบบอืเป็นตัวที่แบบล่อตีนพอสมควรเลยนะดูดูตัวดูดูดูชุดที่ผมใส่ดิก็เป็นชุดของ heroic เนี่ยเนี่ย <laughs> อย่างเฟี้ยว มามามาเป็นกลุ่มมาเป็นกลุ่มไอเพชรมานี่ไอเพชรมานี่ มารวมกลุ่มรวมกลุ่มกัน โถมไอ้นี่ก่อนโถมไอ้นี่ก่อน
พี่โอ๊ต ตรงผมสองตัว
เออรู้อยู่ก็บอกว่าทางนี้ก่อนโอ้ ลุมลุมลุม โอเคเรียบร้อยหัวแตกหนึ่ง
พี่โอ๊ตตรงผม
เออ ค่อยไปเอาข้างหลังไอ้เพชร เอาทีละตัวเอาทีละตัวเองอย่าอย่าจะไปมั่นใจตัวเองขนาดนั้น อยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนครับ ฮัลโหล แหมแหมแหมแค่ยิงหัวไปแค่ตัวเดียวอ่ะมันกลัวจนแบบจนซ่อนแอบเลยป่ะเฮ้ย
ไม่ได้คิวเลย
ไม่ได้คิวอย่าว่าดิสักพักเดี๋ยวมันก็ไปแตกหมวกแล้วครับอื้อ ที่ไหนวะ <laughs> ฮัลโหลบาตาบะเกะ
เต็ดรอละกัน ขอพี่โอ๊ต
โอ้โหยิงไม่โดนเลย โทษทีพี่พอดีพี่ยิงลงไปครับ เกมนี้เป็นด่านเรือเล่นลูกซอง เกมนี้เราจะออกไปด้านขวากันโอเคปะ ปะซื้อลูกซองมาซื้อลูกซองมาปืนลูดก็ได้เราจะเล่นด้านขวากันให้หมดเราจะลุมมัน ยังไงก็ อย่างที่บอกอะครับก็คือ ตีนเดียวมันไม่สู้สี่ตีนหรอครับอืมไม่ใช่ดิสองตีนไม่ไม่สู้แปดตีนฮะก็ดูเลยแล้วกันนะคนในทีมก็เป็นคนที่ค่อนข้างตึงพอสมควรนะทุกคนนะ นะดูดูดู step พี่ไว้
โอ๊ตมาแล้ว
ดู step พี่ไว้บุกบุกซ้ำได้ซ้ำนี่ไง
โอ้โหซ้ำให้
โอเคน็อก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 โอเคสวยสวยสวย ข้างบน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 ขึ้นบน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  เฮ้ยนี่ไงข้างบนนี่ ชั้นสอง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 วิ่ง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  โถมเลยโถมเลยอย่าไปกลัวมันแค่ Desert โถมเลย เอาเลยเอาเลยเออ แหมแหมแหมก็บอกแล้วว่าเราจะเล่นเกมไวอะครับอือ เป็นไงทุกคน
แล้วพี่ก็ไม่ได้คิวอีกแล้ว
โอ้พี่ได้สาม kill เหรอวะ damage ไปพี่น้อยมาก <laughs> เกมนี้เป็น เป็นเป็นด่านแมมมอสนะครับเราจะซื้อปืนไกลมาด้วย โอเคเล่นปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด ต้องมีปืนไกลติดตัวด้วยนะเอ้ยขอไอ้บอลหน่อยพี่ขอไอ้บอลหน่อยใครมี
อ้าวพี่โอ๊ต
โอเคสวย พอแล้วพอแล้ว
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่คุมบนให้แล้วกัน พวกเองลงล่างหนึ่งคนดิ เอ้ยมันมาเลยเอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว อือหือเฮ้ยมันมาไวจังเฮ้ยมันไวจังเฮ้ย
เฮ้ย
มาไวอยากอยากตายไวเหรอ
ไอ้นี่บักพี่โอ๊ต
อยากตายไวเหรออยากตายไวเหรอเฮ้ยอยากตายไวเหรออื้ออื้ออื้อบักได้เลยดักวะ เจ็บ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  มาที่ละมาที่ละมาที่ละ ตัวนึงอยู่บนเขาตัวนึงอยู่บนเขา
อีกตัวหนึงอยู่กับผมพี่โอ๊ต
มันมันมันอยู่มันอยู่บนเขานี่แหม่ เอ้ยโอ้ย อะไรก็ตามผมมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น็อกพี่โอ๊ต
ก็แบบยิงหัวโหดเกินน่ะดูดิเป็นเป็นเป็นจุดเด่นของผู้คนเนี่ยมันยิงจากผมน่ะ เรียบร้อย เอาดิเอาเหวมาให้หมด รู้สึกว่ารอบนี้นะครับเราจะเจอแคนระดับระระดับพ่อมึงนั่นมันอีสานระดับต้นๆของประเทศนะครับก็คือแคนนอนน้อยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ พอดีพี่ก็นอนมามากนะฮะหวังว่าพี่น่าจะชนะนะเกมนี้ นี่ไงเนี่ย โอ้ยอย่างก๊อตอะครับอือ นี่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 เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยอะครับทุกคนทำไมแบบเกมมันจะจบไปแล้วอะอือดูดิ ถ้าเป็นเกมนี้นะฮะด่านปืนที่เหมาะกับด่านนี้ก็คือเป็นปืนลูกซองแล้วก็เป็นปืนลูดนะครับสองปืนนี้ เอ้ยดูดิเอ้ยมันบั๊กออกมาดูดิเอ้ยโอ้โห ไม่ได้เลยเว้ยฮีโรอีกทำบั๊กเฮ้ยมันขึ้นขวาพี่เห็นถ้างั้นเราเรามาด้านขวา มาดิ ทางนู้นใช้บั๊กนะครับทางเราไม่ได้ใช้อะไรนะเฮ้ยมันขึ้นไปบันไดแล้วอะ
มาแล้วพี่โอ๊ตมาแล้ว
ดักแม่งนี่ดักแม่ง อืมมึงคือโปรดแท้
ถมเลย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 
อุ้ยอู้มันทะลุไอ้วอลมายิงจานจานช่วยพี่หน่อย เวแล้วเวแล้วโอเวอร์โอเวอร์ฝากด้วยนะครับโอเวอร์ เอ้ยโอเวอร์หลังนาย ตัวเอ
หลังได้
อ เฮ้ยมันเอาจริงแล้วว่ะ ได้ทำบั๊กไม่พอ
โอ้มาเล่นบักผมมาเล่นพับจออ่ะ
เฮ้ยพี่พี่มีแผนว่ะ ในในเมื่อมันเล่นบั๊กใช่ปะมัน
โอ้มันเหลี่ยม
ในเมื่อมันเล่นเหลี่ยมเนี่ยมันบั๊กถ้าหากว่ามันทำบั๊กเนี่ยพี่มีสูตรเว้ย มันจะต้องมาหาเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราเราเราดักแม่งดีไหมมันจะเป็นคนเดินตามหาเราใช่ปะล่ะแอบก็เลย
ตอนนี้เลยพี่โอ๊ต
เอ้ยใช่ใช่ใช่คือคือคือมันห้าวไงมันห้าวมันก็จะแบบจะวิ่งเพ่นพ่านใช่ปะถ้าเราแบบดักแม่งแบบสี่ตัวอยู่ในรูแม่งแบบเอาให้แม่งร้องเลย มานี่มานี่นี่นี่ดักนี่ดักนี่ดัก
ดูดูดู
ดักนี่รอดักนี่ดักนี่สี่ตัวสี่ตัวไม่ไม่ต้องออกไปนะดักนี่แหละ นี่ไม่ต้องออกไปตรงนี้ มันจะมาไหมจะมาไหม
พี่เวอร์เข้ามาพี่เวอร์
นี่ เงียบอยู่เงียบอยู่ไปล่อมันมาดิไอไอเพชรเพชรยิงยิงปืนล่อดิ ยิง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 
<laughs>
ไอ้เหี้ย กูไป แผนแผนนี้เป็นสำเร็จเว้ยปล่อยไม่ไปไป แหมแหมแหม ทำตัวได้ใจกันไปแล้วนะ ซ้ายมีถ้างั้นเดี๋ยวก็โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออโอ้โหเกิน หัวแตกนะเพชร เดี๋ยวพี่พันยาก่อน เกมนี้เรายอมแพ้ให้มันดีไหม เดี๋ยวเกมไม่ตึง เกมนี้เรายอมแพ้ไหมเดี๋ยวเกมไม่ตึงเว้ย
พี่โอ๊ต
อืม อืมจี้ตูด เอาเฮ้ย
พี่โอ๊ตขวามีนะพี่โอ๊ต ขวาเข้าพี่โอ๊ต
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่ารีบดิน้องโอ้โห เหมือนเองรีบอะ
ขวาจานได้พี่ขวา
โอเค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  มาใช่ไหม
หลังมาแล้วพี่โบ
พี่จะเปิดโปรเลยนะ พี่จะเปิดโปรเลยนะ เอามันอยู่ไหนอะ อ๋อไปด้วยเหรอโอเคโดนหัวไม่ได้โดนหัวไม่ได้
พี่โอ๊ตระวังขวา
เออ
เป้งเป้งเย้
มาดิครับยิงหัวทั้งเกมเลยครับอื้อ
แล้วเลย
เอ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้โห เมื่อกี้มาหลอนนะขอโทษทีขอโทษทีเลยแล้วกัน คือแบบถ้าพี่แบบยิงหัวพี่จะยิงเฉพาะแดงเถือกนะครับเอาเหวอส่วนเลยเอาเหวอ
เหวอจะเหวอจะไม่ได้
เออ เอาเอาเลยเอาเหวอเอาเหวอเอาเหวอ เอาเหวออยู่ทางนึงหัวดิ จิกเอาเหวอเอาเหวอ เองไง บอกแล้วทำตามแผนพี่มันได้ผลอับอื้อ ฮะเฮ้ยทุกคน นี่นี่นี่พี่อยู่แรงฮีโร่อีกแล้วเหรอครับนี่ นี่นี่เพิ่งผ่านมากี่วันนะครับอื้อกี่วันวะ โหเพิ่งจะสองสามวันเองพี่ก็ฮีโร่อีกแล้วครับอื้อ ก็แบบมีใครบ้างครับที่สามารถขึ้นได้แบบนี้บ้างครับทุกคนก็ ถ้าน้องคิดว่าพี่โหดเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับทุกคนนะ